สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเลขเด็ดพารวยนะคะ กับแนวทางฮานอย3นอยนะคะ ฮานอย3นอยก็จะมีพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมในงวดวันที่ 6 เดือน 6 ปี 64 นะคะ ก็มาสรุปวันที่ 5 กันก่อนนะคะ ว่าแอดให้เด่นตัวไหนไปเนาะวิ่งรูดตัวไหนนะคะ ก็เมื่อวานนะคะวันที่ 5 นะคะ เดือน 6 ปี 64 นะคะแอดก็ให้เด่น 5 นะคะ เด่น 5 ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ เมื่อวานก็ให้เด่น 5 วิ่ง 5 รูด 5 นะคะ ก็ มาชมแนวทางออกกันนะคะว่ารอบพิเศษมา 70 บน 00 ล่างนะคะ ก็ หลุดไปนะคะไม่มานะคะ มาดูต่อรอบปกตินะคะ รอบปกติมา 63 กับ 55 นะคะ 55 มา 55 เบิ้ล 55 เนาะก็ตัวที่เน้นให้นะคะ ก็ถือว่ายังโชคดีนะคะ ยังเดินดีต่อไปนะคะ ก็มา รอบปกตินะคะ รอบ VIP ก็ ไม่มานะคะ มารอบเดียวนะคะสำหรับวันที่ 5 เดือน 6 ปี 64 นะคะ ก็ถือว่ายังโชคดีนะคะ ยังมารอบ2เนาะรอบแรกไม่มายังมารอบปกตินะคะ ก็ถือว่า ยังมีโชคมีลาภกันต่อนะคะ ก็ยังเดินดีต่อไปนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับ พี่น้อง FC ที่ถูกรางวัลกันด้วยนะคะ ก็สำหรับท่านไหนยังไม่ถูกกันเนาะก็วันนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกๆคนนะคะ ทุกๆวันนะคะ ก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ก็ไปรับชมรับฟังกันต่อในงวดวันที่ 6 เดือน 6 ปี 64 กันเลยนะคะ กับเลขเด็ดพารวยนะคะ เลขเด็ดพารวยกับแนวทางฮานอย3นอยนะคะ สูตรเดินดีนะคะ เดินดีต่อเนื่องนะคะ วันนี้ก็ขอให้เดินดีต่อไปนะคะ วันนี้ก็ให้เด่นที่ 5 วิ่ง 5 รูด 5 นะคะ ก็ยัง เด่น 5 อยู่นะคะสำหรับวันที่ 6 เนาะ ก็จะ เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ ก็จะ เน้นตัวเน้นให้นะคะ 50 51 52 53นะคะ54 55นะคะ56 57 58นะคะ แล้วก็59นะคะ ก็เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะแอดก็จะเน้นตัวเน้นให้นะคะ ก็ตัวที่เน้นก็ไม่ใช่ว่าจะมาทุกคู่นะคะ ตัวที่ไม่ได้เน้นก็มีสิทธิ์มาเช่นเดียวกันนะคะ ก็ที่สำคัญก็คือเน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ ตัวที่ชอบนะคะก็มี57นะคะ56 53นะคะ51 52นะคะ ก็ดีไม่ดีก็อาจจะมาอีกก็ได้เนาะ การไว้ก็ดีนะคะสำหรับแนวทางเบิ้ลเนาะ ก็สำหรับท่านไหนชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนไม่ชื่นชอบก็กดเลื่อนผ่านได้เลยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้า สวัสดีค่ะ